แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแชร์ทีมนะครับในการลงไฮด้านะครับทุกคนฮะโดยใช้ตัวละครกิกกี้1ตัวนะครับแล้วก็เป็น2ฉีดเวลาดีมากๆนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ทั้งหมดเลยนะครับมีเทคนิคอะไรเดี๋ยวจะมาแชร์ทั้งหมดเลยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูกันว่า pattern การเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะ ไปเริ่มกันนะครับ <coughs> คือต้องอธิบายก่อนว่า ทีมนี้เป็นทีมที่ ผมให้ 100% เลยนะเพราะว่ายังไม่ fail เลยแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้เพื่อนๆแบบมาลง detail หน่อยๆนะครับผมอ่ะก็สำหรับคนที่ทำได้แล้วก็ไม่ได้นะครับผมลองฟังคลิปนี้ดูนะครับเผื่อเวลาจะทำให้เพื่อนๆเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่า มันสามารถหาฟาร์มกิกกี้ได้ทุกคนประมาณนั้นนะครับ ทำให้เราได้เพชรระหว่างทางด้วยนะครับแล้วก็เวลาแจ่มจัดนะ คนยังเจ็บนะครับ โอเค กองโจรสลัด ตามชนะได้เลย ตายไปซะโอ้ตีโคตรแรงครับผม ยังเจ็บ โอเค เจ็บจัด เอากระสุนไปกินหน่อยเป็นไง เอือ รู้ให้ดี พลังของจักรพรรดิโอเคได้อยู่ครับ ได้ลงได้ลั่นอยู่นะครับแต่อันนี้ชั้น10ฟาร์มชั้น10นะชั้น11ลองแล้วไม่ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ เหลือ damage แรงขึ้นกว่านี้นิดนึงก็จะสบายแล้วครับ อันนี้ตัวเด็กตายแล้วนะเพื่อนๆ มาครับ โอเค จงซีโรราบ พลังแห่งการทำลาย 77K ครับหวานเจี๊ยบ ขอความเมตตาจากข้าเวลา1นาที12วินาทีไม่ได้แย่เลยทุกคนถือว่าไม่แบบไม่ช้า เกินไปนะครับถือว่าเร็วด้วยนะครับผมทีนี้เราใช้เงื่อนไขแล้วก็เทคนิคอะไรในการผ่านด่านนะครับชั้น10โดยใช้2ฉีดนะครับแล้วก็ปาร์คคาคือแบบของแบบกากๆเลยนะฮะซึ่งบอกก่อนนะครับว่า keyword ทีมนี้เป็นทีมที่ต้องมีบิกิตนะครับถ้าไม่มีบิกิตเนี่ยใช้อสุราแทนเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมยังไม่เคย test นะฮะถ้าใครที่ไม่มีบิกิตอาจจะลองใช้อสุราปักหัวแทนก่อนได้นั่นเองนะครับดอกแรกก่อนนะครับเริ่มจากลูซี่เนี่ยมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของลูซี่เองอ่ะจะต้อง def มากพอนะครับผมเพราะว่าตัวลูซี่เองอ่ะเวลาที่มันถอนเหมือนคล้ายๆกับว่าขจัด buff ได้เนี่ยมันจะเป็นการสร้าง def เนาะแล้วก็ลูซี่เดี๋ยวพยายามยืนให้นานหน่อยนะครับผมยืนนานๆหน่อยจะดีมากๆเพราะว่าพี่แกเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเป็นตัวสำคัญเนาะไม่ควรที่ตายเร็วจนเกินไปนะครับลูซี่นะแล้วก็ลูซี่เนี่ยใส่ของแบบเน้นพลังป้องกันเป็นหลักแบบนี้นะครับเน้นถึกๆเลยนะครับเน้นถึกๆทนๆประมาณนี้นะครับลูซี่นะครับอันนี้เป็นลูซี่ skill ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้ครับแต่ถ้าเต็มได้ก็ดีนะครับผมประมาณนั้นลูซี่นะครับต่อไปตัวที่2บิกิต บิกิตหรืออสุราได้หมดนะครับ ตัวของบิกิตนะครับหรืออสุราเนี่ยมีหน้าที่คือเป็นการ buff นะครับผมทำให้ตัวของ ปาสคาเนี่ยตีแรงบอสเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มตัวของจุดอ่อนให้กับตัวปาสคาซึ่งตัวบิกิตเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มตัวของ buff พวกนี้ให้กับพลังให้กับตัวของพันธมิตรที่มีค่า ATK สูงสุดแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนนะซึ่งนานถึง5 turn เลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นบิกิตนะครับแนะนำให้ skill ที่ 1 เต็มนะครับที่เหลือช่างมันนะครับชิวๆไปได้นะครับแต่อันนี้ของผมมันเต็มเองนะผม <laughs> ไม่ได้อยากให้เต็มเลยแต่มันไปของมันเองนะผมแล้วก็ของก็เน้นทำไปทางถึกๆนะครับใส่เป็นอัตราบล็อกเงี้ยครับเป็นเซตบล็อกแล้วก็ถึกๆเลยนะครับประมาณนี้ ถึกๆเข้าสู้นะครับอ่ะประมาณนั้น ต่อไปอสุรานะครับ ไม่ใช่อสุราสิวิตอเรียวิตอเรียของผม skill มันเต็มนะทุกคนแต่ว่าก็ถ้าไม่เต็มก็ได้นะผมจริงๆบอกก่อนว่าไม่เต็มก็ได้แต่ว่าวิตอเรียของผมผมเต็มเลยเพราะว่าผมใช้เยอะมากหอคอยอะไรเงี้ยผมใช้เยอะจริงวิตอเรียนะครับผม สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น skill ที่1วิตอเรียเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตีแรงตามค่า damage ของมันนะครับแต่ทีเนี้ยตัวของน้องเนี่ยมีการทำให้เกิดเวทเบาบางด้วยครับก็คือประมาณว่าศัตรูจะได้รับในเรื่องของ damage เราเนี่ยแรงขึ้นเกี่ยวกับเวทแรงขึ้นนะครับ 22%นะครับอันนี้ผมใช้เยอะจริงๆแต่ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องอัพ skill ก็ได้นะอันนี้บอกก่อนนะครับสำหรับ skill นี้ไม่จำเป็นเลยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือ skill ที่2 skill ที่2ถ้าอัพ skill ได้ก็ดีเน้นย้ำว่าได้ก็ดีเพราะว่าตัวของ วิกตอเรียเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังเวทให้กับตัวเพื่อนเราเนี่ย4 turn ซึ่งการเพิ่มพลังเวทเนี่ยถ้าเรากิน skill อ่ะมันจะกลายเป็น 35% ทำให้เราเหมือนคล้ายๆกับว่า ตีแรงขึ้นนะครับผมอาจตีแรงขึ้นแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ได้เป็น C6 ระยะเวลาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่ turn นะประมาณ3 turn มั้งถ้าเป็น C6 มันจะเป็น4 turn นะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้แนะนำว่ากิน skill เต็มหน่อยก็จะดีมากๆนะครับผมอ่ะส่วน passive skill อันนี้ก็บอกก่อนว่าแล้วแต่นะครับไม่ต้องอัพก็ลงก็ได้นะครับเน้นไปทาง skill 2เป็นสำคัญนะครับสำหรับตัววิตอเรียเนาะ ของที่ใส่ครับทุกคนจะสังเกตว่าจุดอ่อนมันจะร้อยนะครับเพราะว่าถ้าจุดอ่อนไม่ร้อยมันปัก skill 1ไม่ค่อยติดนะครับเอาง่ายคือไม่ติดติดน้อยมากอ่ะดังนั้นผมก็เลยใส่เป็นจุดอ่อน <coughs> จุดอ่อนนะครับแล้วก็ออฟลองก็เป็นจุดอ่อนนะครับเป็นจุดอ่อนแล้วก็ออฟลองก็เป็นจุดอ่อนนะครับวิตัวของวิไอตัวเนี้ย <coughs> มันดีตรงที่ว่ามันสามารถฮิวมันได้ด้วยมั้งผมเห็นเหมือนกับมันฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับจาก skill ของ เหมือนกับ skill นี้นะครับผมตนเองเมื่อฟื้นฟู HP เท่ากับ 90% ของพลังโจมตีเวทนะครับเมื่อใช้ skill ของตัวน้องทำงานก็คือมันฮิวตัวมันเองได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับวิกตอเรียนะครับมันฮิวตัวเองได้เอาพูดง่ายคือมันฮิวตัวเองได้ก็ใส่เป็น จุดอ่อนนะครับ2ช่องนะครับทำจุดอ่อนให้ร้อยนะเพราะว่าเราจะไม่ได้รับจาก buff จากบิกิตนะครับตรงอันนี้ต้องร้อยเลยแล้วก็อันนี้ใส่เป็น HP ออฟลองก็จุดอ่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น H อัตราบล็อกออฟลองก็จุดอ่อนนะครับจุดอ่อนนี่คือร้อยเป๊ะนะครับแหวนใส่เป็นแหวนถึกๆครับทำให้น้องไม่ตายเร็วจนเกินไปนะครับ Keyword ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับปาสคาจุดอ่อนผลรวมของปาสคากับบิกิตต้อง100นะครับ เพราะว่าไฮร่าเนี่ยถ้าจุดอ่อนของเราไม่ร้อยเนี่ยเราจะตีโดนหัวซ้ายขวาจะไม่ตีหัวตรงกลาง หัวตรงกลางเนี่ยเราจะตีโดนก็ต่อเมื่อจุดอัตราจุดอ่อนของเรา 100%นั่นเองนะครับปาสคาผม skill เต็มนะครับจริงๆต้องมองก่อนว่าถ้า skill เต็มได้จะดีมากๆ เน้นไปทางที่ skill 2แล้วก็ passive พอแล้วที่เหลือไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ตัวของของที่ผมใส่ก็อย่างนี้เลยครับค่อนข้างที่แบบตรงสายนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับตรงสายเลยแหละนะครับ ก็โอเค อันนี้ยังไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าอัตราจุดอ่อนของมันสวยมากนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะมาลองกันดูกันว่ามัน 100%แค่ไหนแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นอะไรก็ได้ที่บวกกายภาพนะของผมใส่เป็นโน้ตนะครับประมาณนี้ใส่เป็นโน้ตบวกกายไม่ใช่กายภาพหรือบวกเวทนะครับอ่ะประมาณนี้ preset skill นะครับผมอันนี้ก็ preset ตามผมได้เลยนะครับผมเติมกุญแจนะครับแล้วก็ สับเปลี่ยนนะครับเห็นไหมสับเปลี่ยนจะเปลี่ยนกิกกี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อันดับการออก skill ลูซี่1ครับบน 1 ล่างมิกิตนะครับ2แล้วก็วิตอเรียบน 3 แล้วก็ล่าง4นะครับแล้วก็ปาสคาบน 5 แล้วก็ล่าง6นะครับผมอ่ะแล้วก็มันจะไม่ถึงตัวของลูซี่7แต่ว่าเรา save ไว้เผื่อในกรณีที่เป็นพลาดก็เป็นลูซี่ล่าง7นั่นเองนะครับประมาณนี้เนี่ยการใช้งานคือง่ายมาก keyword ของน้องคืออย่าให้ปาสคาตายนะผมทุกคนจริงๆเพราะว่ามันจะเล่น2ฉีดอันนี้เป็นทีมเป็น comp 2ฉีดถ้าทำ2ฉีดไม่ได้ไม่เชียร์นะครับเพราะว่าโอกาส fail สูงมาก ต้อง2ฉีดเลยเท่านั้นนะครับแล้วก็ปาสคาห้ามตายนะครับผมอ่ะอันนี้คือสำคัญมากๆ <coughs> ปาสคาห้ามตาย ขอเสียงหน่อยโอเค อ่ะอันนี้พอล้างเสร็จปั๊บบิกิต buff เสร็จปั๊บนะครับวิตอเรียก็จะ buff ตามนะครับ วิตอเรียก็จะ buff ตามพอวิตอเรียกด skill ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการ heal ตัวของมันเองขึ้นนะครับนี่แบบนี้ heal ขึ้นมาครับ2,000 2,900ครับ ก็ heal ไม่ได้แบบน้อยนะเต็มหลอดอะ ก็ฮิวเยอะอยู่ครับโอเค โอเค แล้วก็วิตอเรียก็จะเป็นการกด skill ล่างนะผม นี่แล้วมันก็จะทำให้เกิดในเรื่องของเวทเบาบาง5 turn นะครับแล้วก็วิตอเรียจะ heal ตัวเองขึ้นมาด้วยครับทำให้ตัวมันสามารถรับตีนได้นั่นเองนะครับดังนั้นวิตอเรียไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนคล้ายๆกับว่า ถึกเลยนี่จริงครับ 77,000นะครับทุกคน โคตรแรงแรงมาก <coughs> แรงจัด แล้วก็พ่นขี้เขี้ยวมานะครับตัวกิกกี้เราจะตายครับผมแล้วก็ปาสคาเราจะปิ่มๆเห็นไหม แต่ว่าปาสคาเราทนได้ครับเพราะว่ามี buff def จากตัวของลูซี่นั่นเองครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมลูซี่ต้องทำ def เยอะๆนะครับเพราะว่า def มันหนาจริงนะครับ สองฉีดครับ GG Sport ครับจบเลยง่ายปะ เวลาก็1นาที12วินะครับ มาครับผมสลับตัวของไฮด้าอีกสักตามารู้มือรู้ใจจริงๆในปาดตูดเป็นไงบ้าง <coughs> บิกิต buff ครับ อันนี้เรายัง2ฉีดเหมือนเดิมนะครับฉีดแบบฉีดเสียว ฉีดได้เสียวจังหวะนี้โอเคตี โอเค ล้าง ขอเสียงเน่โอเค มาครับตีครับ แล้วไฮดาคนเคี่ยวมา เจ็บจุงเบย มาครับตีครับ แล้วก็บิกิตครับ ไม่ใช่บิกิตสิ ตัวของ วิสตอเรีย buff สวย <coughs> พันเรือมาตื้มโอเค แล้วก็วิกตอเรีย skill ครับ โอเค เอากระสุนไปเด็กหน่อยเป็นไงเพื่อนโดนเลยลูกไฟเท่าหัว โอเค ตรงซีโรลาบ ตั้ม 78K ครับ <coughs> ได้ลงได้ลั่นนะครับ ตอนนี้ปัดคาของเราปิ่มๆนะครับปัดคาปิ่มๆนะ โอเค ความมืดอันเปล่งประกายแต่ปัดคาเรายืนไหวนะทุกคนชิวจัดเห็นไหม สบาย สบายเบอร์ ตั้ม 78K สวย
ไม่เหมาะกับการต่อสู้สักนิด
เวลาก็1นาที10วินาทีครับเป็นไงไม่แย่เลยนะครับใครที่ไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปทำดูนะครับกีกี้เราได้เพชรด้วยนะเว้ยทุกคนกีกี้เวลเต็มเราได้เพชรด้วยนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับอยากให้เพื่อนๆลองไป test กันดูนะครับประมาณนั้นละกันเนาะ